กันชนหน้าเป็นของ Atlas นะครับ ผสมผสานกับเจ้ากระจังหน้าที่เป็นของ Victor ตัวไฟสูง ดวงล่างเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็เพิ่มไฟดวงที่ สาม เป็นลูกแก้วเล็กๆ ตัวนี้โบคุณผู้ชมเทอร์โบเป็นเทอร์โบ แปรผันนะครับสองลูกประกบกันควบคุมโดย step motor นะว่างๆช่างสามารถ maintenance service ล้วงมือไปขันนงขันน็อตได้ง่ายได้เลยครับ พัดลมควบคุมในตัวรีเลย์มีด้วย สอง เบอร์นะครับ แล้วแต่ความร้อนของหม้อน้ำหรือเครื่องยนต์ว่ามันอยู่ในอุณหภูมิขนาดไหนมาก มันก็ทำงานเป็นเบอร์สองนะครับ ไม่มากก็เบอร์ หนึ่งทำงาน ตัวโช้คอัพที่เป็น OEM สองจุดห้า ฟอร์ดแต่ง by เจมส์กรครับ สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel JamesGorn007 ครับ อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เช่นเคยโชว์รูมอันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ผมมีรถหล่อๆ มาอีกแล้วครับ แนว The Dark Knight นะครับ อัศวินรัตติกาลเลยเนี่ยอยู่ด้านหลังผมเจ้า Next-Gen Wildtrak ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมตกแต่งคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับ รอบคันเนี่ยนะครับ ชุดแต่งเป็นของ Hamer นะครับคุณผู้ชมกันชนหน้าเป็นของ Atlas นะครับ ผสมผสานกับเจ้ากระจังหน้าที่เป็นของ Victor ตัวใหม่ที่เขาเรียกว่าลายเหมือนกับกระจังหน้าของ Grand Cherokee นะครับคุณผู้ชม ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี เป็นไฟหน้าอัจฉริยะสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติ calibrate หาองศามุมถนนได้ แล้วก็สามารถหลบหลีกเพื่อนร่วมทางได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม Daytime Running ทรง C-Clamp มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ดวงบนเป็นไฟสูง ดวงล่างเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็เพิ่มไฟดวงที่ สาม เป็นลูกแก้วเล็กๆ ตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างด้านข้างเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยเวลาเราเลี้ยวมุมล้อเวลาเราออฟโรดแน่นอนครับคันนี้แนวนั้นแน่นอนก็เข้าวงเข้าป่านะครับ pan ออกมาในมุมเกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคุณผู้ชมนะครับ ไฟบนเนี่ยติดให้อัตโนมัติเลยคุณผู้ชมนะครับ ส่วนไฟล่างก็เขาเรียกว่าเป็นไฟที่ปกติแต่มันสามารถกรอกลูกตาซ้ายขวาได้นั่นเองนะครับ ไฟหน้าในระยะ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ กรณีที่เราเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ด้านหน้าถนนมืดมากๆ ไฟสูงจะติดให้อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชม แต่เพื่อนร่วมทางเราสวนทางในระยะ เจ็ดร้อย เมตร ไฟหน้ามากระทบตรงกระจกบานหน้านะครับ ด้านบนจะมีกล้อง centering นะครับที่ตรวจจับคนเดินถนนแล้วก็ตรวจจับเซ็นเซอร์ของแสงด้วยนะฮะ มันสามารถ dim ไฟลงให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อไม่เป็นการรบกวนสายตาของท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามาทางด้านขวามือผมด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะดับนะครับ อีกหนึ่งด้านยังติดเหมือนเดิม แต่มัน pan ออกด้านข้างคุณผู้ชมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนสายตา แต่พอรถเพื่อนร่วมทางเราเนี่ยเดินทางผ่านไปเรียบร้อยไฟจะติดให้ ปกติ นี่ก็คือความชาญฉลาดของ Bi-Matrix แอล อี ดี ครับคุณผู้ชม Daytime Running ทรง C-Clamp ก็สามารถหรี่แสงให้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะครับ มีไฟ mini light เพิ่มขึ้นมาอีก สาม ดวงนะครับ ตัวนี้ คุณผู้ชมสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ กล้อง ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อย ตัวนี้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไม่มีการตัดต่อถึง สายไฟใดๆทั้งสิ้นในกรณีที่เราเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น plug-in ตรงรุ่นมาเลยนะฮะ กันชนของ Hamer Atlas ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของฮะ ตัวนี้นะครับมีไฟ Daytime Running ทรงสายฟ้ามาให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดยังมีให้เหมือนเดิม เพราะว่าตัวนี้มันตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปเขาเรียกว่า บดบังตัว เซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่างานของ Hamer เนี่ยเป็นตัวแทนของเราเลยนะครับ รับรองได้ไม่มีปัญหาแน่นอน Adaptive Cruise Control ยังอยู่เหมือนเดิมคุณผู้ชม โยกออกมาอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัติทำงานตามความเร็วแปรผันของรถคันข้างหน้านะครับ คันหน้าเร่งเราเร่ง คันหน้าชะลอเราชะลอ คันหน้าเบรกเราเบรกนะครับ หรือมันจะใช้ได้ดีในอีกกรณีหนึ่งที่มีหมอกลงหนาจัดไปภาคเหนือคุณผู้ชมมีฝนตกหนัก ทัศนวิสัยที่ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นได้ตัวนี้ทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะจับรถคันข้างหน้านะครับ มันจะชะลอแล้วก็เบรกให้คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเรื่องอุบัติเหตุนะครับ และนี่ก็คือด้านหน้าของเจ้า Wildtrak ตัวนี้มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรคุณผู้ชม พร้อมกับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดครับ มาดูหน้าตาห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องจะอยู่แบบนี้เลยจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นบล็อก Panther นะครับผลิตมาจากประเทศอินเดียนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นขนาดเล็กแบบนี้นะครับมีฝาครอบเครื่อง เขาเรียกว่าตัวนี้เป็นโฟมชนิดพิเศษที่สามารถดูดซับความร้อนได้ดีทำให้ความร้อนไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยเย็นเร็วมากๆเราแบ่ง part เรียบร้อย ฝั่งนี้เป็นฝั่งร้อนฝั่งนี้เป็นฝั่งเย็นนะครับฝั่งร้อนมีอะไรบ้างมีเทอร์โบคุณผู้ชมเทอร์โบเป็นเทอร์โบ แปรผันนะครับสองลูกประกบกันควบคุมโดย step motor นะครับทำงานในรอบต่ำและรอบสูงมันสามารถเขาเรียกว่า kick down แล้วมาไม่ต้องรอรอบคุณผู้ชมไม่เหมือนพวกเทอร์โบปกติที่เขาใช้ในรถซิ่งนะครับแต่ตัวนี้มันคลิกแล้วมาเลยตอบสนองเท้าได้ดีมากๆนะฮะ Electronic Brake Booster มีมาให้คือเบรกไฟฟ้าตัวนี้ทำงานคู่กับกล้อง centering แล้วก็ Adaptive Cruise Control ที่ผมบอกว่ามันขับเองเบรกเองได้นั่นเองนะครับ ตัวกรองอากาศอยู่ด้านนี้ครับตัวดูดอากาศเข้าเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะฮะพัดลมหม้อน้ำนะครับเป็นพัดลมที่ระบายความร้อนให้กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วไม่มีสายพานมูเล่ที่อยู่ตรงกลางนะครับนี่ตรงนี้ว่างๆช่างสามารถ Maintenance Service ล้วงมือไปขันนงขันน็อตได้ง่ายได้เลยครับ พัดลมควบคุมในตัวรีเลย์มีด้วยสองเบอร์นะครับแล้วแต่ความร้อนของหม้อน้ำหรือเครื่องยนต์ว่ามันอยู่ในอุณหภูมิขนาดไหนมากมันก็ทำงานเป็นเบอร์สองนะครับไม่มากก็เบอร์หนึ่งทำงาน ขับรถไปต่างจังหวัดกลับบ้านถึงที่หมายปลายทางแล้วดับเครื่องได้เลยคุณผู้ชมไม่ต้อง warm แล้วนะครับแต่พัดลมไฟฟ้าเนี่ย มันยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับข้อเสียมันคือเสียงดังนะครับบางคนก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมดับเครื่องแล้วยังมีเสียงดังอยู่ในห้องเครื่องนั่นคือการทำงานของตัวพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับผู้ชมแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม ของ โฟมโค ที่สามารถจ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟลึกถึง แปดร้อย ซี ซี เอ นั่นเองนะครับภายในมีโครงกิจที่สามารถป้องกันการเขาเรียกว่า ไม่ไหลย้อนกลับไม่ใช่คุณผู้ชมเป็นการป้องกันไม่ให้เครื่องของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยไหลออกมาทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องนั่นเองครับแล้วก็ตัว บุฉนวนกันความร้อนตัวนี้มันช่วย save แบตเตอรี่ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าห้องเครื่องร้อนๆมากๆเนี่ยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับ alternator หรือ ไดชาร์จตัวนี้พละกำลังถึง สองร้อยห้าสิบ แอมป์สามารถจ่ายไฟแบบว่าพละกำลังมหาศาล เพราะว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าตัวนี้เสถียรแบตแบบนี้ไดชาร์จแบบนี้สบายมากๆครับ นี่ก็คือห้องเครื่องของเจ้า Next-Gen Wildtrak นะฮะ ด้านข้างตัวนี้นะฮะนี่ ล้อใส่ขนาดขอบ ยี่สิบ ของ Oasis นะครับ ตัวนี้ Offset ประมาณ บวก สิบสอง นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyo Tires Open Country ขนาด สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยกขึ้นมา สอง นิ้วนะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวโช้คอัพที่เป็น OEM สองจุดห้า เป็นตัวท็อปสุดเลยคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะ พร้อมปีกนกปรับองศา sub tank ปรับ แปด ระดับ feeling การขับขี่แน่นอนครับหนึบแน่นอน โช้คเดิมดีไหมดีครับ แต่ที่ดีกว่ามันก็มีนั่นเองนะครับดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะที่เป็นดิสเบรกสี่ล้อคุณผู้ชม ซุ้มล้อด้านข้างนะครับ เข้ากับตัวกันชนหน้าที่เป็น Atlas นะครับ ตัวนี้สวยงามมากอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับคุณผู้ชมพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่อยู่ด้านใต้นะครับ ระบบ Blind Spot Mode แจ้งเตือนการแซงในมุมอับมีมาให้เรียบร้อย ไฟส่องสว่างด้านใต้ก็มีนะครับ ใต้กระจกเวลาเราเปิดลงมาเนี่ย มันสามารถเขาเรียกว่า มองเห็นสิ่งที่ลูกค้าไม่สามารถว่าไม่อยากไปเหยียบมันนะพูดง่ายๆนะฮะราวบันไดนะครับเป็น Hamer ตัวนี้รอบคันเลยนะฮะล้อหลังสเปคเดียวกันคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพเป็น Profender เช่นเดียวกันนะครับ sub tank ปรับ แปด ระดับ แล้วก็โช้คอัพมันอยู่ด้านนอกแคสซีนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าหน้ากว้างของตัวรถทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยดีเยี่ยมมากขึ้น ขึ้นมาอีกหน่อยครับ ตัวนี้เป็น Hamer Night Fury นะครับ roll bar ที่แบบว่าขายดิบขายดีกันเลยนะฮะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ความเขาเรียกว่าดุดันเข้าไป roller shutter Hamer มีให้เรียบร้อยเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้สามารถ เขาเรียกว่าใช้รีโมท เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เลยนะฮะกันชนท้าย Hamer เช่นเดียวกันครับ Nova Series นะฮะตัวนี้ท่อ เอช เค เอส ครับ ปลายคาร์บอนตัวนี้ออกคู่เลยนะคุณผู้ชมลูกค้าได้ทำการปรับเปลี่ยนเรียบร้อยเพิ่มแรงม้าขึ้นมา อีก สี่ห้า ตัวทำให้ขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบัมเปอร์ท้ายก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับคำว่า Ford ตัวใหญ่ๆนี้กล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อย และนี่ก็คือตัว body ภายนอกของเจ้า Wildtrak ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูภายในครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดด้วยด้ายเดินสีส้มอมเหลืองแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak อยู่แล้ว แอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ Type A Type C แล้วก็ปลั๊กที่เป็นสามตา มีเสียบไว้ให้ด้วยตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้โน้ตบงโน้ตบุ๊กหรือทำอะไรเวลาต้มน้ำก็ได้ครับ เข้าบงเข้าป่ามีมาให้standby เรียบร้อยเลยนะครับ มาถึงด้านหน้าครับ ด้านหน้าเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้านะครับได้ แปด step นะครับมีตัวดันหลังเพิ่มขึ้นมา Airbag มีมาให้เรียบร้อยพร้อมกับที่หัวเข่าอีก สอง ลูก นั่นเองคุณผู้ชมพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมแบบ multifunction นะครับปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลง แล้วก็ดึงเข้าดึงออก push start มีมาให้เรียบร้อย หน้าจอนะครับเป็นตัวนี้เป็น แปด นิ้วคุณผู้ชมนะครับหน้าจอด้านในนะครับมันจะไม่เหมือนตัว Stormtrak ที่เป็น สิบสอง นิ้วนะครับหน้าจอมันจะแคบลงมานะฮะบอกฟังก์ชันต่างๆ มากมายเหมือนกันนะครับ เกียร์เป็นเขาเรียกเป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะครับพร้อมโหมดขับขี่ที่มีมาให้นะครับขับสี่ High สี่ Low ขับสองมีไม่หมดแล้วก็วงแหวนสามารถหมุนได้นะครับเป็น หก โหมดในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมด Eco นะฮะถนนลื่นโหมดโหมดโคลนร่องนะครับแล้วก็โหมดทรายมีมาให้เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมแอร์อิสระซ้ายขวามี Wireless Charge แล้วก็ Type A Type C มีมาให้เรียบร้อยรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับและนี่ก็คือเจ้า Next Gen Wildtrak หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมตกแต่งนะครับ ตกแต่งไปเกือบเกือบสามแสนกว่านะครับ สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้า เจมส์กร ศูนย์ เจ็ด ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์มีไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณมาก ๆ สวัสดีครับ